ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้มาพบกับพี่มายบอลซิ่งนะครับคนเดิมเช่นเคยเหมือนเดิมนะแล้วก็เราก็มาสรุปผลบอลของเมื่อคืนก่อนนะผม3คู่นะแล้วก็ยกไป1แล้วก็มา2สวยๆเลยนะครับผมนะแล้วก็วันนี้พี่มายคัดมา3คู่เหมือนเดิมนะครับผมมาเริ่มที่คู่แรกนะครับผมลีกสเปนนะบาเลนเซียเจอกับอเมเรียคู่นี้ผมก็ยังชอบอย่างหน้าบ้านแล้วก็เดินได้อีกทางนึงก็คือมองบอลไว้เลยคู่นี้ผมว่าน่าจะยิงกันเยอะน่าดูเลยนะแน่นอนน่าจะยิงกันเยอะนะคู่นี้นะเพราะว่าบาเลนเซียต้องการ3แต้มอยู่แล้วผมก็แล้วอีกทางนึงก็เดินทางหน้าบ้านอย่างบาเลนเซียผมว่ามีแน่นอนอยู่แล้ววันนี้บาเลนเซียนะมาคู่นี้ผมเปิดที่บาเลนเซียนะครับเรามากันที่คู่ที่2นะเป็นบอล อิตาลีอินเตอร์มิลานเจอกับเอมโปลีคู่นี้ ฝั่งอินเตอร์จะดูเยอะไปหน่อยแต่ว่าผมว่าลุ้นไป2สบายใจแน่นอนวันนี้อินเตอร์เล่นบ้าน ไม่ต้องห่วงเลยอินเตอร์สบายใจแน่นอนวันนี้นะ ผมมองว่าถึง จะเยอะจนน่ากลัวแต่ผมมองว่าน่าถึงอยู่แล้ว ถึงแน่นอนวันนี้2ลูกนะถึงแน่นอนอินเตอร์มาคู่นี้มาเปิดที่อินเตอร์มิลานนะครับ แล้วก็มากันที่คู่สุดท้ายนะครับผมอังกฤษนะพรีเมียร์ลีกนะฟูแล่มเจอสเปอร์คู่นี้ ผมว่าแอบเชียร์นะชอบหน้าบ้านอย่างฟูแล่มนะครับผมนะผมชอบฟูแล่มเพราะว่าช่วงนี้ฟอร์มสเปอร์แกว่งพอสมควรเลยนะครับผมนะช่วงนี้ฟอร์มแบบว่าไม่คงที่เลยแล้วก็ อะไรหลายๆอย่างนะครับผมนะนักเตะก็ไม่ค่อยเอาด้วยนะครับผมอย่างฟูแล่มเล่นบ้านวันนี้ด้วยนะครับผมมองว่าฟูแล่มยันไหวแบ่งแต้มแน่นอนวันนี้นะมาคู่ที่3ผมเปิดที่ฟูแล่มแน่นอนนะครับพี่นะ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับฝากกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ด้วยนะเข้ามาเป็นทริปเดียวพี่มายบอลซิ่งนะครับผมเพื่อมาเป็นครอบครัวเดียวกันรับรองไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมทุกช่องทางเลยนะพี่มายบอลซิ่ง V1 ถึง V3 เนี่ยครับในช่อง TikTok นะครับผมเดี๋ยววันนี้มีไลฟ์ด้วยครับผมในช่องพี่มาย V1 นะครับผมนะ แล้วก็วันนี้พี่มายบอลซิ่งนะครับขอตัวก่อนนะครับผม สวัสดีครับ